สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาให้ดูพระเครื่องที่ผมห้อยติดตัวเป็นประจำนะครับ องค์ที่หนึ่งเป็นขุนแผนแปดรอบหลวงปู่ทิมวัดพระขาวปีห้าสองนะครับ โรยผงหยกนะครับ สร้างแค่ ห้าพัน องค์นะครับผม สภาพสวยมากๆเลยนะครับ ส่วนองค์ต่อมาก็เป็นเดี๋ยวนะครับ เป็นสมเด็จนางพญานะครับ ปีหนึ่งสี่ของพระอาจารย์ถนอมนะครับผม เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับผม นี่ครับหลังยันดวงนะครับผม สภาพก็สวยมากๆเลยนะครับ ต่อมานะครับ องค์ที่สามเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดเสือเพ่นนะครับ รุ่นแรกปีหนึ่งเจ็ดนะครับ อันนี้เป็นบล็อก B นะครับผม เนื้อทองแดงไม่ได้ลมดำนะครับ อันนี้จะมีใช้มาบ้างแต่ก็ยังคมชัดอยู่นะครับผม อันนี้ก็เป็นเหรียญประสบการณ์ด้วยนะครับผม ต่อมาองค์ที่สี่ก็เป็นสิงห์หลวงพ่อกลวยนะครับผม ปีสองหนึ่งรุ่นฝังลูกนิมิตนะครับ อันนี้ทันหลวงพ่อกลวยปลุกเสกนะครับ อันนี้เป็นสิงห์งาช้างนะครับผม พร้อมเลี่ยมทองคำแท้เลยนะครับ สิ่งนี้ ต่อมาองค์สุดท้ายก็เป็นพระมงคลบพิตรนะครับผม อันนี้เป็นพระที่บ้านผมเองนะครับผม ทั้งหมดนี้ก็เป็นห้าองค์ที่ผมห้อยติดตัวเป็นประจำนะครับผม